มดจะตายในทันทีเลยครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันเลยครับ เห็นไหมครับ มดจะตายในทันที มี เอฟ ซี ถามมากำจัดมดขึ้นต้นพริกทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำน้ำยาสูตรนี้และทำให้ เอฟ ซี ดูนะครับวิธีการกำจัดมดที่ทำลายต้นพริกและขนเพลี้ยขึ้นต้นพริกทำแบบนี้ได้ผลดีเราฉีดปุ๊บมดจะตายในทันทีเลยครับเดี๋ยวตามมาดูวิธีการทำน้ำยากำจัดมดที่เข้าทำลายต้นพริกกันได้แล้วครับสวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมากำจัดมดที่ขึ้นทำลายต้นพริกและนำเพลี้ยขึ้นต้นพริกนะครับทำได้แบบง่ายๆตามมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ในการกำจัดมดที่ทำลายต้นพริกผมจะมาใช้สิ่งนี้เลยครับคือน้ำยาล้างจานโดยการใช้น้ำยาล้างจานนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ และส่วนผสมตัวต่อไปที่ผมจะมาแนะนำในการกำจัดมดที่ทำลายต้นพริกนะครับคือยาสระผมทุกยี่ห้อใช้ได้หมดเลยครับโดยการใช้ยาสระผมประมาณเท่ากันเลยนะครับก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีเดี๋ยวผมจะพาไปกำจัดมดที่ทำลายต้นพริกกันนะครับเดี๋ยวดูกันเลยว่ามดจะตายในทันทีอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามดเมื่อโดนน้ำยาตัวนี้เข้าไปจะตายจริงหรือเปล่านะครับ และคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ เมื่อเราเห็นมดเข้าทำลายต้นพริกตรงไหนนะครับเราใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นอยู่เป็นประจำจะไม่มีมดเข้าทำลายต้นพริกอีกต่อไปเลยครับ และน้ำยาสูตรนี้เราฉีดโดนตัวมดเมื่อไหร่นะครับมดจะตายในทันทีเลยครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันเลยครับ เห็นไหมครับ มดจะตายในทันที และคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำสูตรนี้ไปกำจัดมดที่เข้าทำลายต้นพริกและมดที่ขนเพลี้ยขึ้นต้นพริกได้แบบง่ายๆจากน้ำยาสูตรนี้กันเลยครับนำไปกำจัดมดกันเลยครับ ดูดิครับมดตายในทันทีเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องที่ไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากที่ไทย p.channel ครับผมสูตรนี้ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับในการกำจัดมดทุกชนิดที่เข้าทำลายต้นพืชโดยเฉพาะต้นพริกนะครับ ฉีดปุ๊บมดตายปั๊บเลยครับ